หงอคง
ผู้ใดเอาซื้อกูไปใส่
เอ้ยเอ้ยเอ้ยน้องยูรีพี่หงอคงสวยมาก
สวยจริงนะ
สวยแล้วเนาะ
<laughs> เอาเอาเอาเดี๋ยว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 
โอ้ย คนผู้งามซื้อหงอคงบัดคนผู้หายไปซื้อนพรัตน์กูขึ้นมึงหลายอีเถอะอีหยังอีกละ
โม่ข่อยโทรมา
เอาโทษมาอย่างนี้นี่ยังเป็นการเห็นงาน
หรอหรอ
โอ้ยมึงอย่าบอกโบราณหลาย
เอออยู่ตลาดเทิดไทยปฐมปฐม
เออเออเออ
เขาเล่นม้วนม้วน
โบ
บ่บูมึงสิมาบ่มึงสิมาบ่
เฝ้ามาเฝ้ามาเร็ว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 
บ่มีฝนบ่มีฝน
บ่มีดอกแม่แรงหลายหงอคงกับเป็นแม่แรงอยู่
ตายกับบ่มีไพ่กับบ่มี
ฝนอย่างใต้อย่างนั้นเนี่ย
นักร้องแหม
โอ้ยปอบมึง
มึงอยู่ใส่มัดเดี๋ยวนี้
โอ้ป้าก็ซื้อมอนแท้มูติ
มึงซื้ออย่าเอิ้นเบิดมันบอกเป็นตาฟัง
เอามันเป็นยังไงที่โมเป็นตาฟังเอิญเหมิด
เอาคนจากไหนไปซื้อมัดตาสัง
วายผู้ใดไปแต่งให้ตั้งให้เล่าพนันมาตาสังรอนี่แม่
โอ้ยออกมาละพอพออันว่ามันผู้ให้คือผีเลยใส่ซื้อว่ามัดตาสังวัน
เออง่ายขึ้นกับสีงามที่เนาะ
เออมาเบิงเด้อมาเบิงเด้อ
อืม
มึงกระจ้างเขาตัวน้อยหามึง
ว่าติ
เออมึงที่มาหาความจริงอย่างน้ำหมอลำเนาะมึงก็ตัวเบิดนั่นน่ะ
บ่มีดอกหมอลำ
ตัวตัวหอดทางเขาคนน่ะ
ตัวมองในทางเขา
เมื่อตัวจังไหนเขาขายตัวอยู่
โอ้แม่แม่แม่ขายตัวขายตัว
ตัวคักหลายจนไหนขายตัวมาเออปีนี้งานเขาละเอียดคืออย่างนี่ปฐมนี่นะ
ร้อยบาละครับเก็บทุกเม็ดละเอียดทุกเม็ด
มุนมาโหลดดนตรีก็ซื้อไม้บักหลายอย่างหนึ่ง
เอาเปรียบพับปรุงไม่โน
กองก็ซื้อไม้ตัวดังตุ้มตุ้มอยู่ <laughs> สามแสนกว่า
ปาดดังแห้ง ปานนั่นตี
เออไม่ได้เครื่องมือใหม่ๆเหล่นจีดจานขนาดเลย
ถูกใจวัยรุ่นต้องจีดจาด
สมมือแสกแข็งคักเป่าแต่ละเทียบักหน้าฟงออกทีละสามหน่วยสมคักสมแม่มึงอยู่แสนละเพื่อนรัก
ไม่ใช่หรอ
โอ้ไก่สิเขามาแล้ว
เออพูดคือว่าเพื่อนรัก
เอามันรักหันรักหนีได้รักของเขามึงออกคุกมากเมื่อไหร่นี่
ว่ามันเพื่อนขโมยดอกนะ
ที่เพื่อนรักฝ้ามาเด้อฝ้ามาเด้อเออกูที่ฝากโทรศัพท์ไว้น้ำผัวกูถ้าได้ยินเสียงผู้ชายรับก็แสดงว่าผัวกูเด้อ
เออเออ เออ
จ้าคนร้ายหลายมื่อนี้ฮามึง
เออกูอยากเห็นหน้าผัวมึงดิเนาะ
ซ้ำนี่ละ
เออ
ฝากโทรศัพท์นี่ละ
ฟังว่าสิผากน้ำผัว
เอาถือไว้แน่คนที่ขายของห้วย
ปอบเมื่อยเนี่ยจนได้
ยอมรับแล้วนะว่าเป็นผัวข่อยบัด
โอ้ยดามเธอถึงเทียเดียวเขาก็ยอมรับกันดอกจะมาหาเบาหลาย
เอาได้เบิดละกว่า
ขายยังล่ะเฮ้ย
แนวอยู่แนวกินของใส่ของสอย
บาด
พร้อมกับของวันสุดท้าย
มันของใส่ของสวยเนื้ออยู่เนี่ยกินของอันสุดท้ายวันสุดท้ายเป็นหยัง
ดอกไม้จันทร์
มันบ่เป็นสิริมงคลมันบ่เป็นแนวดีจะสิมาขายเอียงมองนี่
อุ้ยมาสร้างบ่ใช่ปะนี่เห็นบ่ตั้งขายในตลาดขายดอกไม้จันทร์วื่นวื่นอยู่นั่นน่ะ
มันบ่ดีบ่เป็นสิริมงคล
บ่ดีจังไหนบ่ดีจังไหนย่ำสิใส่สาธุเด้ออยู่ดีสมสุขอย่าห่วงอย่าใยเด้อผลตัว อุดหนุนจักดอกแน่เอาเทียเจ้าตายสมมุติว่าเจ้าตายเอา
โอ้ยข่อยว่าท่านได้ตาย
เอาสมมุติว่าตายเอา
บอกบ่ต้องสมมุติ
เออตายรถสั่น
เอาว่างไว้บ่เอาบ่เอาบ่เอา
โอ้ยน้องสื่อ
อีหยังอีกมันคือหลายแนวหลายอย่าง
อันนี้คู่สังฆทานบ่ได้ขายดอกนี่
เอาเอามาหยังบ่ได้ขาย
อันไปหาหลวงพ่อเพิ่น
ไปหยังมาดิ
เพิ่นมาอยู่เลยได้คู่สังฆทานมาสั่นดอก
เจ้าเว้าจังไหนเพิ่นบ่อยู่ได้สู่สังฆทานมา
เอาเพิ่นมาอยู่เขาเลยได้คู่สังฆทานมายังวะ
อุ้ยเจ้ารักของเพิ่นนี่หั่น
บ้าติเพิ่นมาอยู่สิมึงแน่คู่สังฆทานมีหอดเสียกเอาเสียกไปให้หลวงพ่อผูกคอตายให้เด็ก
บอกมึงเอ้ย
พี่น้องจ๋า
เอา
ไผขี่บ่ออกสามมือสี่มือท้องอืดท้องยึง
ยังอีกบัด
นั่นล่ะคืออาการคนใกล้สิตาย มาอุดหนุนดอกไม้จันทร์กับพวงหลีดเด้อมา
โอ้ ย ให้เจ้าของหั่นนะ
ไม่บอก ไม่ผู้ซื้อตี
บอ
พี่น้องจ๋า
ตำรวจมีสิทธิ์ไหมครับตำรวจมีสิทธิ์ไหมครับ
อุ้ยเสียงมึงคือเซ็กซี่แต่เฮ้ย
หมวกกันน็อกไม่มี หมวกกันน็อกไม่มี
จับกินบีนะครับ
กางเกงในไม่มี กางเกงในไม่มี
จับเลี้ยง
หยุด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  เออมากวงมากไก่
เนี่ย
ให้เกียรติพี่น้องแน่ยังสิว่าหีเสยอยู่เนาะบัด
ลามก
เจ้าคือจักมาคอยสีบาจังสัน
เอากางเกงในไม่มีมันต้องจับเลียอย่างเดียว
คอยสีบาเรียกไอติมผลได้ยังนี่
อืม เลียนี่โอ้
โอ้ยสมองเว้ย
เดี๋ยวรายงานตัว กับผม ร้อยตำรวจแซบ รายงานตัวครับ
โอ้
กับผม
ไปเนาะ
ไม่พอร้อยกี่หลอนรายงานตัวครับ
เอาคือสิบ่พอลอย
บ่พอลอยมันดีแล้วท่านบ่พอหวาดก็สิว่าเป็นบ้า <laughs> ตำรวจบ้า
สภาพแมนนะ
เจ้าว่าเจ้าของดีอยู่ที เดี๋ยว
เอา
ขันคอยมีเงินค่อยบ่เสริมนมค่อยสีเสริมห
มันคือว่าดีแท้
ี ไผว่านมข่อยบ่มีก็สร้างทตีว่าแต่หีข่อยตรง ผู้ใดเดี๋ยวเห็นลงห้องจนเสียงลงเบ้าออกมาตรงๆว่าโคตรพ่อโคตรแม่หีบ่
เลือด
เอาพี่น้องโคราชมาข่อยเท่าบ่
ท้า ว่าหมดเลย
หมดเลยเท่ากระสร้างแล้วเท่าข่อยก็มีหี
หาเปล่า
บอกคือกระเทยแถวโคราชนะคะ
เป็นหยัง
กระเทยแถวโคราชนี่หุ่นดีหน้าสวยแต่ว่าควยเท่าแขนค่ะ ไม่ผ่านผู้ใดว่าข่อยเท่าพ่อตำรวจคนที่แจ้งความจับปากเลย
โอ้ยจะสิจับคอหาหยังหยังล่ะ
จับไว้ เอา เบ้าว่าเป็นความจริงแล้วเบ้าเท็จนั่นแล้วเอาล่องพักไอ้ยังมาเทเลออยู่นี่ไอ้ประธานโทษค่ะ
นี่ยัง
ไอ้ล่องพักนี่มีหมาอยู่บ่
โรงพักมันก็มีตำรวจตัวไปที่หมาได้ยังไงบ่เป็นโรงพักหมาได้นี่
มันบ่แมนจังสันปกติคนไปเซเว่นมันก็สิมีหมานอนละงวงอยู่หน้าเซเว่นมาโรงพักกันเลยย่านมีหมากันเลยว่าสิบอกตำรวจไล่หมาให้แน่
อ๋อบ่มีข่อยลามไว้แล้ว
ไอ้สวัสดีจ้า
ให้เกียรติดาวข่อยแน่
โอ้
ดาวนี่ดาวเต็มบ้าอยู่นี่
เดี๋ยวเอาไม่สั่น
จ้าอะไรยังไง
สวัสดีดาว
ไปยังไงมั่งไหนของปลอม
ไม่หยังเราของปลอม
เจ้
ไอ้คือว่าจักสี่ดอกอีสันว่าสิมาสว่างคว่ำ
ไม่ยังสว่างควบ
แจ้งคว่ำ
โอ้สิมาแกล้งควบอย่างไรในมะกอก
เป็นอย่างในมากอกอ่ะ
หลอน
ไอ้จักสี่ดอกคุณตำรวจขา
คือจังไหนคะ
มือขึ้นนี่ประมาณสองสามทุ่มเนาะมีหมักอันหนึ่งสองคน
เออ เอาให้แน่นอนบักอันหนึ่งสองคนยังไงบักอันหนึ่งสอง
อีสันเห็นเงามันอีสันก็เลยว่าสองคนค่ะอีสันตื่น
อ๋อเงามันตะพุ่มตะพุ่ม
มีหมักอันหนึ่งสองคนมันขึ้นมาข่มขืนอีสันค่ะ
โอ้
เรื่องไงตำรวจ
เรื่องไงเดี๋ยวตำรวจรักแจ้งความไว้เอาจี้หลอนลงบันทึกประจำวันไว้เลย
ครับ โอ้ยเรื่องใหญ่เลย
เออ
เรื่องใหญ่แล้ว
เฮ้ยสันค่ะอีสันยานค่ะ
มามาข่มขืน
มันมาข่มขืนอีสันค่ะ
เจ้าจำสันทัดรูปพันธ์มันได้บ่
โอรูปประพันธ์สันฐานนั่นจำได้ติดตาเลยค่ะ
เออ มันเป็นผู้ยังไง
หัวโล้นๆหวีผมแสกกลาง
เอาให้แน่นอนหัวหล่นคือที่หวีผม
ลงบันทึกไว้โลดกันอีสันเบาอย่างมาสิลง
หัวโล้น
หัวหล่นหวีผมแสกกลาง
เออหัวโล้น
แล้วเขามาข่มขืนเจ้านี่เหตุมันเกิดอยู่ใส
เออ ที่ขันอีสันบอกตำรวจแล้วคุณตำรวจถามค่อยแข็งนะคะ
เกิด
อุ้ยบ่แข็งตำรวจตายด้านแล้ว
ที่
ที่ไหนบอกคน
ไอเหตุเกิดยุหีสันค่ะ
เหตุเกิดอยู่หีเจ้า
ยุหีค่ะ
โอ้ยเดี๋ยวไปส่งสายตัวไปตัวตัวตัวส่งด้วยเขามันโดไปคนเล่คนเล่คนเล่
ขอบคุณค่ะสำหรับหนึ่งเก้าหนึ่ง
แล้วเจ้าเขามาข่มขืนนี่เจ้าเจ้าทำไมไม่ร้อง
เอากระห้องละค่ะ
ห้องว่าซอยฉันแน่ซอยฉันแน่วางซี่บอก
บอได้ค่ะบ่ได้ห้องจังสัน
ห้องเนี่ยเลย
ห้องว่ามีแห้งเด้มีแห้งเด้มีแห้งเด้
อ๋อ
เอากระห้องจังสันเนาะอายุเลยเลขสี่บ่ท่านถึงสี่จะเทียเนาะ
มึงร้องอย่างนี้นี่ไอ้นาย
ก็มันมีแรงเนาะ
โอ้
เขาไล่เขาไล่เขาไล่
นั่นล่ะ บัดนี้พอจะได้ยินเสียงห้องจังสันคนไล่โดดสยองออกจากอีสันแล่นพุ่นคำหน้าต่างพุ่นลัดทงหน้าไว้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 ไปพุ่นค่ะ
โอ้
เสียงดังบ๊อกบัดนึง
เสียงเสียงยัง
เสียงมันถอดออกค่ะ บอก <laughs> เสียงดังป๊อกมานึงอีสันก็เลยอยากรู้ว่ามันเป็นไผมันบ่ล่ะ
เออ
อีสันเลยเปิดไฟเบิ่งหาขวบคนเอ้ยเห็นแตะยางมาหุ้งย่อยหยาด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 ไป
ผู้ชนกระจอก
เออมันมาลักมาหุ้งแล้วมันมาลักข่มขืนอีสันน่ะ
โอ้
นั่งกับบ่ท่านคุณตำรวจด้วยความยานด้วยความเมียความลาอีสันก็ได้เผลอหลับไป
โอ้
มาหุงเมียอีกช่วงหนึ่ง
ตอนใด
ประมาณตีสี่ตีห้าล็อกก้อนสีแจ้ง
เป็นอย่างอีก
ได้ยินเสียงดังต้องแรงอยู่ในครัว
เออ
ว่าเก้าว่าเก้า
มันย่ำ
บัดนี้มักเกาบ่มาสันดอก
เก้าแน่นอน
ขีนั่งตัวมันก็คักอีสันจะหูว่ามันเป็นไผอีสันได้คอยยองไป ยองไป
จอบจอบจอบ
ยองไป
เออ
เพราะไก่สิว้าย นั่งมาอย่างนั้นมาดมดากไปตี
เอาผู้ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์อยู่ในชาวประชาอุ่นใจกันที่นั่น
ตี
วันนี้กูจะไม่อุ่นใจพวกมึงนี่
เสียงไม่มีบอกแล้วว่าจะจะไปกินไหล
บ่มียังไงออกสากไหนแกกูเต้ยสากนั่นเว้ย
บัดนี้อีสันก็เลยย่านมันเห็นมันบ่หรอ
เออ
มักโจรอีสันก็เลยหมอบไป
มอบเออ
หมอบไปหมอบไปเบื้องหน้ามันมันสิแม่นบักใดเนาะมันก็จังสี่กูบ่แล้วสันอีสันว่า
อืม มอบมีเสียงบ่แหบนะมอบ
แมนนี่เสียงดังแจ๊กแรงอีกบ่นึงจักว่าเสียงอีหยัง
เออ
และเอียงหูฟัง
โอ้
เอียงไปเอียงไปเอียงไปแจ๊กแรงอีกบ่นึง
เออ
บัดนี้ฉันก็ตอกไปเลยไป เปิดไฟปุ๊บ ตาแดงเจื้องเครื่องน้ำลายเหนียหยดหยดอยู่
ผู้ ผู้ไล่เมายาบอก
หมากินข้าวมา
ฮะ
มัดกะคู่หนึ่งปอบทางใส่มึงเอ้ยว่าสิหนึ่งยังมือเศร้าบ่ได้หนึ่งซ้ำคุณตำรวจ
หมากินเข้ามา
หมากินข้าวมา
ลงบันทึก
เดี๋ยวลงบันทึกประจำวันไว้
เออลงไว้แล้ว
หมากินเข้ามา
หมากินข้าวหมา
ลงมาเลย
จับให้ได้นะคะ
เดี๋ยวต้องจับให้ได้แน่นอน
เอา
อีก
รักคนบ้านไกลเอาใจยาก
เป็นอย่าง
แฟนเขามากเราไม่รู้ดูไม่เห็น
สองเปลี่ยนมึงตัว
เขารักเราได้เขาก็รักคนอื่นเป็น
คนหลายใจ
เขาไม่เห็นหน้าเราเขาก็ลืม
ถูก
นักกว่านี้
เจ็ดวันว่างเว้นนารีกลายเป็นอื่น
เออ
อุยตาย
โอ้ยเนาะ
การสวัสดีพี่น้องชาวโคราช ผมดีใจ ที่มางานบ้านเรา
โอ้ย
เป็นห่วงครับพี่น้องมาเที่ยวกันเที่ยวงานอย่ากินหลายเราเลย
โอ้ยสมกับเป็นผู้หลักผู้ใหญ่
มันไม่ดีหรอก
เออ
เออ
บอกกับ
เออ
พอผู้ใหญ่
ตำรวจ
ถามมึงถามมึง
พ่อโพอบต เป็นจังไหนเดี๋ยวนี้เขาจัดการจัดงานบ่ให้ดื่มเหล้าเมายาเจ้าเป็นหยังเจ้าจังเมาไปจังสี่เจ้าถือขวดอย่างมาสันเด้
เอา ควรเราโทษ
เอาเราโทษจังไหนมาคือเหล้าขาวแท้หัน
เอาโทษบอกเขาซื้อมาให้นะ
โอ้ยกวนตีนเว้ย
ว่าจะซื้อมาเองแล้วมันบ่คือ
เป็นผู้ใดเลยท่านตำรวจ
อ๋อ นายก
โอ้ท่านนายก
คร
เออ
เนี่ยนายกไอ้หยังเบิ่งไปเบิ่งมาสมคือกำนันนกแท้
ับ
เนี่ย
มึงจะ
หาได้ครับโอ้โหมึงเนาะ
เสียว
หาเสียว
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
บ่ไม่ได้สวัสดีสุด
วัดดีไผสิล่ะ
พูดแล้วลงนั่งดูบุญ
เมาแล้วล่ะตาไล่ทั่วทีบทั่วแดนอันนั้นแจ้งนั่งฟ้า
บ่
เออ
อ่าไม่ได้ลา จับริบบิ้นให้ตัดแล้ว
เนื่องในงานหยัง
เรื่องในงานนี่
เอา เปิดโรงพักใหม่นี่แล้ว
ลุก
ธรรมดาว่าแต่เห็นหมอหลอกหมอล่ำอยู่ใส่แบบแต่เห็นโลกผอกโลกผักไม่ไม่ยังน้อยตัดริบบิ้นอย่างเดียว
อ่าถ้าจากนี้ไปเป็นพิธีการ
เออ
ขอ เชิญพี่น้องนั่งสงบหนึ่งนาที
สงบมันคนตายแล้วเฝ้าตัด
ว่า
เมาแล้วลงหน้าลงหลัง
ขอบคุณหลายๆครับ
ท่านได้ตัด
เปิดโรงพักใหม่
ก็มาขับมาเนี่ยนะ
ตาใดตัว
ย้อนเกิดมาโดนจึงต้องทนอยู่คนเดียวผู้บ่าวกะบอแลเลียวจึงอยู่คนเดียวจนเฒ่าจนแก่ เอิญบ่าวสำน้อยกะบอมีภัยสิหันมาแล ย้อนเฮาเป็นกะเทยแก่ แล้วพ่อแล้วแม่มึงบ่แก่สันเจ
เป็นตะเคียน
คันเอิญใส่ละ ย่างเสยบ่คืนว่ากูมีคาจังเม็ด เอิญมากูก็ให้เงินตัว กูละช่างเว้ย ตั้งแต่มหอกับมหอแพงแล้ว โควิดสามสี่ปีกับผ่านพ้นมาด้วยดี ยังมาเหตุเกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกบ้านเมืองทุกมือนี่มันเป็นจังไหนก่อน
เหตุการณ์นี้อย่างเดี๋ยวพอท่านเข้าใจที่เจ้าเห็นนี่อย่างเหตุการณ์แบบนี้เอาเอาเบิ่งดู
ขโมยลักของข่อย
ลักอีหยัง
อ้าวลักเสียผ้าข่อย ข่อยเปิดธุรกิจรับซักรีดเสียผ้า
โอ้ลานซักรีด
เออข่อยไปหาพี่เขาก่อน
เออไปไปไปเข้าเดี๋ยวก็ได้
อันนี้พี่นึก
นึกได้
นึกบ่ออก
เดี๋ยวเพิ่นกระทบเงินขึ้นดอก
ขอบคุณพี่นึกค่ะ
มึงเล่นได้เนาะ
มึงว่าทั่วที่เดี๋ยวมึงก็พอพอลุ่งตี
ตีเลยล่ะ
ตีปากเลย
ตัวลุง
ใจให้แม้ว่าใจให้จังไหน
เอาเอาสุดนี่ยังหายแน่ประเดี๋ยวบอกผมฟัง
ข่อยเปิดมานี่เนี่ยข่อยบ่เคยเหตุการณ์ยักเทีย
เออ
แล้วก็ข่อยซักชุดเนี่ยข่อยบ่เป็นซักชุดธรรมดาชุดมันต้องมีค่ามีราคาเป็นชุดข้าราชการ
โอ้ซักตะระดับ
แล้วก็คนบ่รวยข่อยบ่กับบ่ซักให้พร้อม
เออ
ส้มที่มานั่งอยู่นี่ข่อยบ่ซักให้นี่ถือว่าเป็นคนจนนี่นี่
ปนั่นจี
เออ
โอ้ซักแต่คนรวย ข้าราชการ
เออ
สุดยังเสีย
ชุดตำรวจเสียสองชุด
ปาหลายพันเดี๋ยวมาเนี่ย
สุดละประมาณสามพันกว่าบาทคุณแม่
ชุดยังอีก
แล้วก็สุดนายกอบตอีกสุดหนึ่งี
น่เนี่ย
สามสุดนี่ร่วมกันแล้วนี่ตีพวกเจ้าทำงานสามเดือนกับวัสู่สามสุดนี่
เมียนแล้วชุดยังอีกปะนี่
ข่อยแล้วก็มีกางเกงในแล้วก็เสียสันในข่อยพร้อม มันลักยกสุดไหมบ้านเมืองเขาบ่มีคือมีแปรเขาจะได้ข่อยแจ้งตำรวจจะเข้าก่อน อุ้ย
มันยังไม่อุ้ยยัง
สวัสดีคุณตำรวจ
เออหวัดดี
ให้ถามจะข้ามนะถอว่าที่ไม่แจ้งความ
แจ้งความหยัง
โรงพักนี่ตั้งแต่ก่อนก็บ่เคยเห็นจักเทีย หรือพวกเจ้าเป็นโรงพักจรจัด
โอ้ย โรงพักสัญจร
สัญจร
โรงพักสัญจรตี
เออ
ให้แจ้งความนะสัน
แจ้งเอาจังสี่ซะ
เหรอ
สิมาแจ้งความอย่าแกล้งน้ำข่อยหมู่ข่อยเป็นนายสัตว์ผู้น้อยแกล้งน้ำ แกล้งน้ำสวใหญ่เพิ่นพุ่น
โอ้เมียนนั่นแหละแจ้งน้ำพวกเจ้าบ่ได้ตำรวจสั้นผู้น้อย
เออ
ว่ามีความสามารถดอกย่างมากกว่านางภิกษุสดคนตายเท่านั้นล่ะเจ้า
นะพูดนะไปแจ้งน้ำท่านบิ๊กโจ๊กผุน
โอ้ยอีห่านี่หาจะเรียนให้กูนะมึงเนาะ สวัสดีท่าน
วันนี้
โอ้ยเดี๋ยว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 
แสดงว่าเพิ่นหูจักกันอยู่
หูจักกันดี
แมนตำรวจเอาไว้
หูจักกันดี
ไปตีเฮ็ดหยัง
มันจะเป็นผู้กำกับแม่มันหยังมันผัวกูตัวนี้ บอกอบตไฝผัวกู มึงมาสั่งหยังอยู่นี่ มึงใส่สุดหยังมัน ใส่สุดหยังมา
โอ้ยสุดนายกห้าวได้เป็น
มึงสิได้เป็นนายกแม่แม่ได้เป็นอบตกูก็เบิดหน้าไปสองทงแล้ว มึงเป็นหยัง กูซักสุดตากไว้สิไปส่งท่านนายกเอามาใส่เสยเจ๊กว่าเจ้าของเป็น นายกเจ๊กเจ้าของเป็นนายก
แล้วตกลงสุดอบตสุดนายกนี่ของผู้ใดกันแท้นี่
ของคอยรับจ้างขอซักคอยหอยไว้ มันเอามาใส่
เอามาเป็นของผัวเจ้าตี
มันสิมีแม่มันยังอยู่หัน เป็นอบตแปดสิบปีมันไม่เคยสั่งผลงานจักเทีย หลุมจิบอมหลุมหยองก็ไม่เคยไปถมให้เขา สันดานหมา
เจรจากันเอาวันนี้เอาย้อนเดาป้าคือดีแต่ว่า
แก้สุดออกแล้วก็พากูไปนำหาสุดตำรวจหายสองสุดนี่
มันต้องไปนำหาใครหรอก
อยู่ใส
นี่เลย
กูกะว่าอยู่
ว่ามันตำรวจแท้
กูกะว่า กูกะว่าอยู่ ตำรวจยังที่มาตั้งโรงพักได้มือหนึ่งมือเดียว บัดได้แท้ลักสุดกูมาใส่ติบักไปติโตกันสแตกน้ำกระท่อมหลายๆหล่อเมาเลยเลียนเงี้ยหน่อยสันดานหมา
เอาผัวเจ้าเมาน้ำกระท่อม
มันเมาน้ำกระท่อมมันเป็นบ้า
บอก
แดกแล้ววันละไปแช่ตู้เย็นไว้อีก เบาหวานกูขึ้นว่าจะไปกินน้ำตาลสดจะข้ามดอกเลยเขาไปกวนมึงกูเกียบตายวะ
อันนั้นตำรวจ
นี่ก็คือกันนี่ก็คือกัน หมูเล็กๆขโมยน้อยหมูพี่บ้า แต่ว่าบางนี่กูไม่เคยเห็นหน้าจังเดียนมาแต่ใส่นี่
ตำรวจไหมตำรวจไหม
ไม่ครับ
ตำรวจไม่มาแต่ใส่อีก
มาแต่ญี่ปุ่นครับ
มาแต่ญี่ปุ่น
ครับ
มึงไปสั่งหยังญี่ปุ่น
ภาคหนังมากครับ
โอ้
บักภาค
ไปภาคหนังอยู่ญี่ปุ่นนี่ละบักภาคเขาเอิ้นบักภาคบักโกนจะนาดภาคตัวนี้
ภาคหนังซื้อๆบนมันบักพา
กูมาเสียหรอว่าที่มึงจะภาคหนังเป็นหนังหนาจังมึงนี่ ภาคไอ้กูเบิ่งดู
ภาคให้ฟัง
เอ๊ะการสิภาคนี่ต้องมีคนแปลสิเด้
โอ้แปลเป็นภาษาไทย
เออ
มีผู้แปลเป็นบ่
เอากระเดียตำรวจต้องกันไหม
นี่ เจ้าแปลมาได้บ่
เอาผู้แปลเนี่ยเจ้าผู้ยิ่งจังข่อยแปล
เอาเฝ้าแปลเฝ้าแปลบักหนังตาตก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวภาคกูจะแปลให้
เออแปลให้พี่น้องฟังหน่อยเด้อ
เออเออ
ว่าบ่เป็นตะมุมเลยเนาะ เอาภาค
หนัง ผู้หญิงกับผู้ชาย
เออเออเออ
เออ
โอ้
ภาคภาค
ผู้ใหญ่บอกนักเรียน
แปลแปล
บอกให้มาโรงเรียนมึงทำไมไม่มา
โอ้
เจ้าคือจัก
เสียง
ว่าจากที่ไหนหนังเรื่องนี้กูเบิ้งประจำนักเรียนใส่สุดไล่ๆกูพูดอย่างนี้
นักเรียนเบ้านักเรียนเบ้า
นักเรียนได้หันนี่
อ๋อ
มันว่าจังไหน
มันว่าหนูไม่ได้มาค่ะหนูลืมดินสอและก็มีดแหลมสอค่ะ
โอ้ย เริ่มหอดดินสอ
อืม
คู่โมโหได้หันนี่
ผู้ใจให้
มันกระสุน
คู่ว่ามาโรงเรียนแล้วยังนิสัยไม่ดีเอาก๋วยเตี๋ยวมากินโรงเรียนด้วย
เอ้ย เดี๋ยวคือว่ากินมาแต่บ้านมาแต่ที่นั่น
นักเรียนเสียใจ เกือบขาด
หยุดหยุด หยุด
หยุดจังไหนกำลังมวนแหม
ว่าต้องแปล
เป็นยัง
ผัวกูซักว่าวทวนทวนอยู่แล้วบักกอดมันก็ได้ ซักเป็นกาบเป็นกาบติดกูเมียไปซักผันว่าแป้งหดใส่ไป ไปถอดชุดออก
อาขวมเอ้ยสักเบาใส่ผักหนัง